เย้ สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับอุ่นอีกแล้วนะครับ แน่นอนเจออุ่นก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมกับกาแฟเขาช่องเนี่ย ก็พาทุกคนมาร่วมกันรักโลกด้วยกันฮะ ผ่านแคมเปญยิ่งใหญ่แห่งปีครับ ท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องนั่นเอง กาแฟนะครับเขาช่องของเรานอกเหนือจากอร่อยแล้ว ก็พาไปทำเรื่องราวดีๆด้วย เราไปทำถนนกินรถกัน ผ่านซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่ทุกคนส่งมา ถนนเส้นแรกของเราครับอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ หาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ครับ เราสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2563 ครับ งดงามเหลือเกินครับ ใช้ประโยชน์ได้ด้วย เส้นที่ 2 ครับไปกันต่อครับ เราไปกันที่อุทยานแห่งชาติออบขานจังหวัดเชียงใหม่ครับ เราสร้างขึ้นเมื่อปี 2564 ครับ โอ้โห งดงามและใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ข่าวดีครับทุกคนครับ Green Road เส้นที่ 3 ของเรากำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ ที่สำคัญนะครับแคมเปญสุดพิเศษในครั้งนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวด้วยสิครับ และคนที่ผมจะไปด้วยก็คือ น้องๆ The Two นั่นเอง แต่ตอนนี้เรามาช่วยกันร่วมลุ้นดีกว่าว่าน้อง The Two คนไหนจะได้มาร่วมแคมเปญสร้างถนน Green Road หมายเลข 3 ไปกับผมนะครับ ขอท้าทุกคนก่อนเลย ลองทายกันมาครับว่า Green Road เส้นที่ 3 ของเราจะไปกันที่ไหน คอมเมนต์มาได้เลยใต้นี้ครับ ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องซีซั่นที่ 3